สวัสดีทุกคน ใครที่อยู่ตรงนี้บ้าง ถ้าใครได้ยินเสียงนี่แสดงว่าเรามีวาสนาต่อกันเนาะ ก็จะมา ล้วงความลับและรับรู้เรื่องที่ บางคนรู้บ้างบางคนไม่รู้นะ ทีนี้เนี่ย ไอ้เรื่องที่เรา รู้บ้างไม่รู้บ้างเนี่ย <laughs> มันมีหลายเรื่องเนาะ วันนี้อาจารย์ขอพูดเรื่องของ ความลับ ของคู่รักเราได้ไหม ความลับของ คนบางคนหลายๆคนที่ ทำไมอยู่ด้วยกันแล้วมันถึงดูเหมือนกับ รู้ใจกันดีอ่ะพวกเราเคย เห็นแบบ คนเฒ่าคนแก่ทำนองเนี้ยอยู่ด้วยกันแล้วทำไมมีความรู้สึกเหมือนกับว่ารู้ใจกันจังเลยเคยเจอไหม เราเคยเห็นคนที่ เขาอายุมากๆแล้วก็ ควงแขนกันไปเที่ยวงี้ไหม เคยเห็นป่ะ แล้ว คิดไหมว่าถ้าเรามีความรักเนี่ย เราก็อยากจะมีอย่างนั้นบ้าง คิดไหม อาจารย์จะบอกให้ ว่ามันมี วิธีการน่ะไม่ยากหรอก มีวิธีการไม่ยากหรอก ใครอยากรู้ให้พิมพ์มานะว่าเราเกิดวันอะไร แล้วคนรักเราเกิดวันอะไรเช่นจันทร์กับเสาร์อังคารกับพฤหัสทำนองนี้ เพราะว่าพอเรารู้ใช่ไหม วันเกิดของตัวเรา และวันเกิดของคนที่เรารักเอาแค่วันในรอบสัปดาห์ก็พอนะไม่ต้องถึงกับวันที่เดือนปีเอาแค่ จันทร์กับเสาร์อังคารพฤหัสเนี่ยพุธกับศุกร์เลยทั้งนั้น เราก็จะรู้วิธีบริหาร อย่าง คนที่เกิดในแต่ละวันเกิดเนี่ยเขาก็มีวิธีบริหารความรักที่ต่างกันไปนะ อาจารย์ขอเกริ่นหน่อยได้ไหม แต่ละวันเกิดเนี่ยนะเขามีทัศนคติหรือวิธีที่จะบริหารความรักที่แตกต่างกันไป คือวิธีคิดอ่ะของคนที่เกิดทั้ง7วันเนี่ยนะ วิธีคิดเกี่ยวกับที่เขาจะมีความรัก มันทำให้เวลาที่เขาอยู่กับคนรักเนี่ยนะ มันมีวิธีปฏิบัติตน ที่จะแตกต่างกันไป ไม่เหมือนกัน ขอยกตัวอย่างให้เห็นอาจจะบางส่วนเนาะ คนที่เกิดวันจันทร์อย่างเงี้ย เขาก็จะมีวิธีคิด ที่ละมุนละไมอ่อนนุ่นอ่อนหวานอ่อนโยนแล้วก็อ่อนไหวด้วย ว่ากันว่า ถ้า7วันเนี่ยนะ วันจันทร์อ่อนไหวที่สุดร้องไห้ง่ายที่สุดโอ้เวลาที่เรามีเพื่อนพี่น้องคนรักที่เกิดวันจันทร์โดยเฉพาะเป็นแฟนเราเนี่ย ต้องดูแลประคบประหงมดวงใจเขาให้ดีนะอย่าไปโหดร้ายกับเขาทีเดียว เขาจะดูแล take care ดี ในบรรดา7วันนี้ ตำราท่านว่าเนาะ วันจันทร์ขี้หึงที่สุดเพราะว่าเขาดูแลเอาใจใส่มากที่สุดมันก็อดไม่ได้ที่ว่าจะขี้หึง งั้นเวลาที่ เกิดอะไรขึ้นเราจะเห็นคนวันจันทร์คน ขี้งอน <laughs> ที่คนเกิดวันจันทร์ที่ตรงไปตรงมาก็มีนะ แต่ส่วนมากเขาชอบให้ถาม ชอบให้เหมือนกับง้อเขาหน่อยเงี้ยถ้าเรามีเพื่อนพี่น้อง มีแฟนเกิดวันจันทร์มีไหม ง้อเขาเยอะๆพอเขา แบบถูกจุดเขาที่เขารู้สึกเขา ถามตรงใจอยากตอบขึ้นมาเดี๋ยวเขาจะบอกเอง แล้วเขาก็จะรักเรามากขึ้น ไม่ยากไม่ยากแค่อะไรนะ อ่อนโยนกับเขาให้มาก เรื่องเหตุผลไว้ที่หลังอ่อนโยนเอาไว้ก่อนโอเคไหมถ้าเรามีแฟนเกิดวันจันทร์นะอ่อนโยนกับเขาไว้ก่อน แต่คนวันจันทร์เป็นคนใจถึงนะ ถ้าคิดหันหลังให้ใครแล้ว เขาหันหลังเลยนะ ถึงจะไม่พูดอะไรและไปอย่างนุ่มนวลนะ <laughs> อันนี้คือวันจันทร์ ทีนี้ ถ้าเป็นอังคารเงี้ย เราก็ต้องมาพิจารณาดูคนอังคารเป็นคนยังไงเป็นคนห้าวๆเป็นคนซ่าๆเป็นคนเท่ๆอย่างผู้หญิงเกิดอังคารเป็นผู้หญิงแบบแมนๆอ่ะดูเท่ๆ เวลาที่คนอังคารเขามีความรักเขาจะ ปฏิบัติกับคนรักคล้ายๆเป็นเพื่อนอ่ะ คือ มีความเป็นเพื่อนสูง กอดคอกันไป บางคนบอก อยู่ ในกวนในวงเดียวกันมาก่อนในทำนองนี้แล้วก็สนิทกันจนเป็นความรักเป็นคนรัก ดูเหมือนคนอังคารเนี่ย เขาจะง่ายๆไม่มีอะไรนะ แต่ก็เลยแล้วคนอังคารเนี่ยขี้น้อยใจ ดังนั้นเราทำอะไรอย่าไปลืมเขาให้ความสำคัญกับเขาให้เกียรติเขา แล้วเขาจะเป็นคนที่สดใสร่าเริงที่สุดนะเวลาทำอะไรเขาจะมีพลังงาน ที่จะ สู้กับชีวิตเวลาที่ชีวิตมีปัญหาอะไรยังไงก็แล้วแต่นะ คนอังคารจะร่าเริงรื่นเริงที่สุด คือมองโลก ในแง่สดใส คนอื่นเป็นไงไม่รู้แต่คนอังคารจะเป็น ตัวจี๊ดนะเป็นตัวฮาเลยพูดอะไรขึ้นมาเนี่ย คนจะรู้สึกว่า อยู่ใกล้คนวันอังคารแล้วมันสนุกสนานนะ อันนั้นเสน่ห์ของอังคารใช่ไหมเขาก็อยู่เสียงหัวเราะ อยู่ที่ การที่รู้จักที่จะ ทำให้คนเนี่ยรอบข้างมีความสุขบางทีตัวเองมีความทุกข์ก็ น่าชื่นอกตรมนะเก็บไว้ข้างในก็มีนะ และเวลาคนอังคารน่ะจะมีความรักเนี่ยเราสังเกตอย่างหนึ่ง ชอบทำตัวเป็นเด็ก ชอบทำตัวเป็นเด็ก <laughs> คนอังคาร เวลาทำอะไรก็จะรู้สึกว่า ยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่ตอนนี้นี่เป็นลักษณะคนวันอังคาร ดังนั้นถ้าเรา อยากจะมีแฟนที่แบบซุกซนตลอดเวลาเลือกคนวันอังคารดีส่วนวันพุธเนี่ยมีความ ขัดแย้งในตัวเองข้อหนึ่งคือพูดเก่งแต่ชอบขรึม คือคิดเก่งพูดเก่งแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ค่อยพูด คล้ายๆจะขี้อายหรือว่าคล้ายๆจะเก็บอาการ เหมือนกับว่า อะไรนะ ไม่จำเป็นพูดแล้วไม่ได้เงินไม่อยากพูด <laughs> นั้นก็ต้องเชิญชวนให้เขาคุยเยอะๆ เขาอาจจะมีมาดเยอะหน่อยนะคนวันพุธนะถ้าเราเป็นคนรักเขาก็เหมือน cheer up ให้เขามีความรู้สึก เขาเรียกฮึกเหิมอะไรทำอะไรแล้วเขาชอบคนยุ ถ้าใครมีแฟน คนเกิดวันพุธนะยุเขามากๆมีทางที่ดีเนาะ <laughs> เขาก็จะมีพลังในการ ประกอบอาชีพชีวิตธุรกิจต่างๆพระราชบดีอ่ะ พระราชบดีนี่เป็นคนที่ ชอบวางระเบียบกฎเกณฑ์ อยากจะทำแบบนี้1 2 3 4คือเขารู้เยอะเขามีกฎเยอะเขามีทฤษฎีองค์ความรู้เยอะเขาก็จะ ค่อนข้างที่จะ ทำอะไรเป็นแบบแผน บางทีเรารู้สึกโอ้โหทำไมดูพิธีรีตองไปนิดนึง แต่เชื่อเถอะว่าทุกอย่าง เขาก็ต้องการให้มันดีที่สุดนั่นแหละ นั้นถ้าเราเข้าใจเขา เราก็จะอดทนรอคอยแล้วก็ ทำความเข้าใจกับกฎที่เขาตั้งขึ้นมาบางทีนะ เราเคยมีคนรักแล้ว ใช้วิธีการตั้งกฎระหว่างกันไว้ว่า ระหว่างเราสองคนนะ เราจะมีกฎที่ว่าอย่างนี้อย่างนี้นะ จะไม่ละเมิดกฎกันเลยกันตกลงกันไว้ล่วงหน้า <laughs> ว่าถ้ามี ประเด็น ปัญหาที่ต้องตัดสินใจไม่ต้องทะเลาะกันให้ใช้กฎนี้ในการตัดสินเพื่อทำอย่างเงี้ยเราจะคบกับพระสบดีได้อย่างราบรื่นเพราะพระสบดีเป็นคนที่เคารพกฎ เคารพว่าก็ตกลงกันไว้แล้วพระสบดีจะทำตาม ศุกร์นี่ ถูกใจมากกว่าถูกต้อง <laughs> ทำให้ถูกใจเขาไปก่อน แล้วจะได้ใจเขา เวลาที่เราคุยกับคนวันศุกร์นะ หลักๆเลยอ่ะ เราเน้นให้เขาอ่ะ รู้สึกว่า ชอบใจดีใจพึงพอใจก่อน อย่าเพิ่งเอาเหตุผลอะไรมาคุยคนวันศุกร์นะ ถ้ามีความรู้สึกว่า มันฟังง่ายมันรื่นหูนะถ้าอย่างนี้คุยกันต่อได้ เวลาอยากจะขออะไรเขาเวลาที่อยากจะตกลงอะไรกับเขาเนี่ย หาบรรยากาศสถานที่ นะ ให้อารมณ์ดีให้อาหารอร่อย <laughs> ให้ดนตรีไพเราะให้อะไรก็แล้วแต่ให้มันดูเหมือนกับว่า มันรื่นเริงบันเทิงใจไปก่อนนะแล้วจะคุยง่ายเขาโรแมนติก ดังนั้นการสร้างบรรยากาศ <laughs> ก็จะทำให้โน้มน้าวจิตใจเขาสมมติว่ามีอะไรขัดแย้งกันเนี่ยคุยความมันสุขก็จะเปลี่ยนจากหนักเป็นเบาได้ รู้จักสร้างอะไรนะ บรรยากาศ ให้ราบรื่นให้ร่มรื่น วันเสาร์ เป็นคนที่ลักษณะแข็งๆนะคล้ายๆกับว่า คนวันเสาร์เขาจะไม่ เหมือนกับพูดพร่ำทำเพลงมากพูดน้อยต่อยหนัก เอาเนื้อเอาเน้นๆคนวันเสาร์จะมีอะไรที่ บางทีไม่เชิงว่าซ่อนอยู่ในใจแต่ว่า เป็นคนที่ ไม่ถนัดก็แล้วกันเนาะ ในการที่จะอธิบายความรู้สึกลึกๆในใจ บางคนนะเกิดวันเสาร์นะ พูดเก่งก็มีแต่สังเกตดูถึงพูดเก่งนะ แต่เขาจะไม่อธิบายความรู้สึกข้างในใจหรอกพูดเรื่องโน้นเรื่องนี้ เพราะวันเสาร์บางที ไม่ถนัด อายไม่คุ้น จะเป็นหน้าอธิบายความรู้สึกกับใครเนี่ย คิดไม่ออก เอาเวลาไปทำการทำงานเดี๋ยวคนวันเสาร์ชอบทำงาน บ้างานไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอน ข้าวก็ไม่เคยกินเลย <laughs> คือ คล้ายๆกับว่า ความสนใจของคนวันเสาร์มันลงไปกับ ชีวิตธุรกิจงานเงินอะไรพวกนี้ซะเยอะ นั้นเวลาที่อยู่คนวันเสาร์เราก็ต้อง ช่วยเขาเปลี่ยนบรรยากาศให้มัน รื่นเริงร่าเริงบ้าง ก็ช่วยได้นะช่วยได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าปล่อยเขาอยู่คนเดียวมันก็อาจจะดู เงียบสงบ เวิ้งว้างไปนิดนึง <laughs> ทำแต่งานอยู่เงียบเกินไป ซึ่งอาจจะดีสำหรับคนที่ชอบแบบปลีกวิเวกปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอวันเสาร์วันนี้เขาทำให้ ทุกๆส่วนเลยมันสงบเงียบราบเรียบจนรู้สึกว่าบางครั้งมันต้องมีพลังงานเข้ามาเนี่ย มันถึงจะมีชีวิตชีวานะเราก็เข้าใจเขาว่าเขาเป็นคนแบบนั้นเองเขาต้องการคนที่ สร้างสีสันนะพอสมควรเพราะลำพังตัวเขาอาจจะ ไม่ค่อยได้มีลูกเล่นลีลาอะไรมาก <laughs> ถ้ารักเขาก็ สร้างความสดใสให้เขาแล้วเดี๋ยวเราอยากได้อะไรนะ ไม่ยาก เขาเป็นคนที่คุยง่ายนะคนวันเสาร์เป็นคนคุยง่าย จะว่าอะไรก็ว่ามาจะอยากได้อะไรก็บอกมา คนวันอาทิตย์นี่เลย อยู่กับเขาแล้วไม่ค่อยเหนื่อยปล่อยให้เขาบริหารจัดการไปเขาชอบนำนะคนวันอาทิตย์นะชอบเป็นหัวหน้าชอบนำชอบสั่งการชอบจัดแจงนั่นนี่ เช่นนึกอยากไปเที่ยวไหนบอกเขาคำเดียวเขาวางแผนจองตั๋ว จองสถานที่ อาหารอะไรแบบเสร็จสรรพเลยอะเป็นนักบริหารจัดการที่ดี ข้อที่เราควรจะเข้าใจวันอาทิตย์ก็คือเขาจะใจร้อน เขาจะใจร้อนนิดหนึ่ง แล้วบอกว่า อันนี้เป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นเกร็ดอะให้รู้ ดังนั้นถ้าเรารู้ใจเขาใช่ไหม เราก็จะอยู่เขาได้ไม่ยาก อยู่เขาได้ไม่ยาก แล้ว พวกเรา มีคนรักวันไหนกันบ้าง ตัวเราเกิดวันอะไร ตัวเราเกิดวันอะไรแล้วคนรักเราเกิดวันอะไร มันสำคัญมากว่าการที่เรา มีความรักแล้วล่ะ แล้วเรา เข้าใจ มันก็จะทำให้ มันรักกันได้ง่ายดายและสะดวกขึ้นนะถ้าเข้าใจกันใช่ไหม แต่ถ้าไม่เข้าใจมันก็จะเหนื่อยมันจะเปลืองพลังงาน ไปกับการไปคิดไปเดามีสองอย่างนะ ถ้าคนน่ะ เข้าใจกันอยู่ด้วยกันใช่ไหม ก็จะไม่เปลืองพลังงานกับการ ที่ต้องพยายามทำความเข้าใจกันอย่างน้อยที่สุดฟังอาจารย์วันนี้นะอาจารย์เชื่อว่าเราน่าจะได้ประโยชน์บ้าง เข้าใจเขาบ้างว่าอ๋อ เขามีทัศนคติหรือความ เป็นมายังไง ที่เขาทำอย่างเงี้ยเขาต้องการอะไรเขาอยากได้อะไร พอเรารู้ใช่ไหม มันก็ไม่ยากแล้ว ไม่ยากที่เราจะ ไป ทำอะไรแบบ ให้ถูกใจ อันนี้คือข้อแรกนะคือเรารู้ใจเขาเราก็จะประหยัดพลังงาน ใช่ไหมถ้าพูดแบบบ้านๆง่ายๆพวกเรา เวลาที่เรารู้ใจคนรัก มันไม่เกิดความขัดแย้งถูกต้องไหม ถ้าเรารู้ใจคนรักเนี่ยมันไม่เกิดความขัดแย้งมันมีแต่จะถูกใจเขาแล้วก็จะรักกันสามัคคีกันใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่รู้ใจเขา มันก็จะนำพามาสู่การเสียพลังงานข้อที่2เวลาที่เราไม่รู้ใจคนรักนะ มันก็จะนำพามาสู่การเสียพลังงานข้อที่2คืออะไร คือขัดแย้งกันทะเลาะกันจริงหรือไม่ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงเนี่ย ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงเนี่ย ปัญหานะ ปัญหาของความรักเนี่ย อาจารย์ทวนอีกทีนะ ปัญหาของความรักที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้น2จุด มันเกิดขึ้น2จุด จุดแรกเนี่ยนะ เวลามีปัญหากันเนี่ย มีปัญหาเพราะไม่รู้ใจกัน จริงหรือไม่ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงนะคือเราจะเกิดวันไหนก็แล้วแต่ เราจะมีลักษณะความคิดเนี่ย คือวิธีคิด หรือทัศนคติในแบบวันเกิดของเราอ่ะเป็นตัวตั้งคือพูดง่ายๆเป็นตัวเราอ่ะเราจะมีหลักคิดของเราทุกคนจะมีนะขึ้นอยู่ก็เราเกิดวันไหนก็หลักคิดก็จะไปในทำนองนั้น ในขณะเดียวกันคนรักของเราอ่ะ เขาก็จะมีหลักคิดหรือวิธีคิดน่ะ ตามลักษณะวันเกิดของเขาเช่นเดียวกันพวกเรา ทีนี้ถ้าเราอ่ะเข้าใจตัวเองหนึ่งละ แล้วเข้าใจคนรักอีกหนึ่งแล้วว่าอ๋อเราเกิดวันนี้นะคนรักเกิดวันนี้นะวิธีคิดของเขาอ่ะ ที่จะชอบอะไรไม่ชอบอะไร เวลาเจอปัญหาจะตัดสินแบบไหนเนี่ยพอเรารู้ว่าเราเป็น วิธีคิดแบบไหนใช่ไหมแล้วคนรักเราอ่ะเขาจะมีวิธีที่จะตัดสินใจอย่างไรอ่ะก็เท่ากับเรารู้ใจเขาพอเรารู้ใจเขาปัญหามันก็น้อยไง ถูกต้องไหมอันนี้คือข้อแรกคือ ถ้าใครที่ไม่รู้ใจคนรักเกิดปัญหาง่าย ข้อที่สองพวกเรา เวลาไม่รู้ใจกัน มันก็จะเกิดการ ขัดแย้งกันแล้วทำให้เปลืองพลังงาน เปลืองพลังงานเข้าใจคำว่าเปลืองพลังงานไหม คือบางคนบอก ข้อแรกพยายามไปนั่งเดาใจว่าเขาจะเอายังไง เขาชอบไม่ชอบอะไรนี่ก็เปลืองพลังงานพอแล้วนะ ข้อที่สอง พอเขาเนี่ย นะ จะทำอะไรเราก็ไม่รู้ใจเขา ก็ดันมาขัดแย้งก็เปลืองพลังงานกับการขัดแย้งกันอีกการขัดแย้งบางคนนะ ต่อให้เราจะไม่สมัครใจเข้าขัดแย้งเลย เราแค่อยู่เฉยๆเราก็รู้สึกเหนื่อยกับการรับ พลังงานที่เขา ส่งออกมาแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันดังนั้นเนี่ยปัญหาข้อที่สองคือ พอไม่รู้ใจเสร็จข้อที่สองคือขัดแย้งแล้วก็เหนื่อย ไม่รู้ใจก็เหนื่อยขัดแย้งก็เหนื่อยถูกต้องไหมใครคิดว่าถูกต้องพิมพ์ถูกต้องหน่อย ดังนั้นอาจารย์จึงรู้ปัญหาและเอามาบอกว่า คนที่เกิดนะในวันวันหนึ่งเนี่ย เขาก็จะมีวิธีคิดแบบหนึ่ง แล้วคนรักของเขาอะที่เกิดอีกวันหนึ่งก็มีวิธีคิดแบบหนึ่งถ้าอยากรู้เนี่ยเราก็พิมพ์มาบอกอาจารย์ได้ ว่าตัวเราเกิดวันอะไร คนรักเราเกิดวันอะไรเพราะว่าลักษณะวิธีคิดนะ อย่างคนที่ มีลักษณะของ ธาตุที่มันออกไปในทางเย็นๆน่ะ เช่นคนวันจันทร์ธาตุดิน ดินที่นุ่มๆเย็นๆ คนวันพุธน่ะธาตุน้ำคนวันศุกร์ก็ธาตุน้ำก็จะมี พลังวิธีคิดแบบเย็นๆ ใช่ไหม พอเจอกับคนที่เกิดในวันเสาร์อาทิตย์นะ อังคาร พฤหัสเนี้ย ก็จะอาจจะมีความรู้สึกรุ่มร้อนหรือว่าเร่งๆเร็วๆหน่อย แต่อันนี้มันเป็นแค่ภาพรวมแต่ถ้าเราเจาะลึกเข้าไปว่า แล้วตัวเราเกิดวันอะไร แล้วคนรักเราเกิดวันอะไรอาจารย์ก็จะพอแนะนำได้ว่า อ๋อ เวลาคนสองคนเนี่ยอย่างเรากับคนรักอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ มันมีวิธีการที่จะปรับตัวนะจะจูนเข้าหากันยังไง เพื่ออะไรพวกเรา เพื่อให้เราเนี่ยแก้ไขปัญหาสองข้อที่อาจารย์พูดคือหนึ่ง เราควรจะรู้ใจคนที่ขึ้นชื่อเป็นคนรักของเราใช่ไหมเพราะอะไรไม่ใช่เพียงเพราะว่าอยากจะไปเอาใจเขาอย่างเดียวเพราะว่าพอเรารู้ใจเขาเนี่ย ตัวเราอะจะไม่ต้องเสียพลังงานในการไปคาดเดาไง ใช่แบบว่าเขาคิดอะไรอยู่เราจะได้ คิดพูดทำสิ่งที่ถูกต้องคือ ถูกหลักของเราแล้วถูกใจเขาด้วยสองพอเรารู้ใจกันเราไม่ต้องเปลืองพลังงานกับการไปขัดแย้งกัน เพราะถ้าคนไม่รู้ใจกันโดยเฉพาะคนรักกันถว่าตามตรงนะมีความคาดหวังแหละให้รู้ใจกันพอโอ้พออีกคนนึงไม่รู้ใจอ่ะก็โกรธ แล้วก็ทะเลาะกันขัดแย้งทะเลาะมาก็ทะเลาะไปมันเลยกลายเป็นว่าเปลืองพลังงานกับการไปขัดแย้งกันอีกนอกจากพลังงานในการไม่รู้ใจไปเดาใจแล้วมาขัดแย้งกันสุดท้ายโอ้ไม่มีเวลาไปทำมาหากินเลยชีวิตมันก็จับมือจูงกันไปไม่ได้ร่ำรวยขนาดไหน ทีนี้อาจารย์ก็ไม่ห่วงอาจารย์มองว่า ถ้าเรารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งก็คือรู้ว่าตัวเราเป็นยังไง รู้ว่าคนรักเป็นยังไง เราก็จะทำการเสริมดวงก็ได้ คือหนึ่งเรารู้และเข้าใจหน่อยอาจารย์จะบอกทุกคนนะเราพิมพ์มาเลยนะว่าเราเกิดวันอะไรคนรักเราเกิดวันอะไรสองเราจะเสริมดวงผูกดวงชะตาความรักโดยใช้ยันมหาเศรษฐีคู่กันแบบนี้ หรือ จะใช้กำไล เรียกทรัพย์คู่กันแบบนี้ก็ยังได้เช่นเดียวกันคือมันขึ้นอยู่กับว่าเราอะเน้นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เงินด้วยหรือว่าจะเอาแบบ อยู่ด้วยกันแล้วหาเงินหาทองร่ำรวยเน้นๆไปเลยดังนั้นใครอยากรู้ให้พิมพ์มานะ ว่าตัวเราเกิดวันอะไรคนรักเกิดวันอะไรอาจารย์จะบอกวิธีนะ คิดแล้วก็อาการที่เกิดขึ้น รวมถึง การที่เราจะแก้ปัญหาแล้วก็เสริมดวงความรักเราให้สงบให้ราบรื่นนะอันนั้นพิมพ์มาเลยนะ ฟรีนะปรึกษาฟรีว่าถ้าตัวเราเกิดวันอะไรคนรักเกิดวันอะไรแล้วจะต้องมีวิธีปฏิบัติอย่างไรพิมพ์มาได้เลย คืออันนี้ เราจะคุยกันเฉพาะ คนที่มีความรักก่อนได้ไหม นั้นให้พิมพ์มาว่าตัวเราเกิดวันอะไรคนรักเกิดวันอะไรส่วนใครอยากจะรู้ว่าวันของเราดวงเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปจองคิวตรวจดวงชะตาส่วนตัว อ่ะ ให้ทีละคู่นะ พฤหัสบดีทั้งคู่เลยใช่ไหม นี่ไม่ยาก คนเกิดพฤหัสบดีทั้งคู่เลยทั้งตัวเราทั้งคนรักเนาะพฤหัสบดีนี่ที่จริงแล้วเนี่ย มีความ ยึดมั่นถือมั่นในกฎกติกามารยาท <laughs> ดังนั้นคำแนะนำของอาจารย์คือ 1 รู้ใจก่อนรู้ใจว่ายังไง รู้ใจว่าพฤหัสบดีด้วยกันเนี่ย มีความที่ถือว่าตนเองถูกกับทั้งคู่ นั้นถ้าอยู่ด้วยกันแล้ว ต่างคนต่างมีที่มาแน่นอนใช่ไหม ก็จะถือเอาสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกต่างฝ่ายต่างถือเอาไว้แล้วก็ลงรอยกันไม่ได้อันนี้ไม่ยาก วิธีแก้นะ พอเรารู้ใจว่าเขาอะ ถือกฎหรือว่าถือ สิ่งที่ เป็น หลักการของตัวเอง เป็นตัวตั้ง ให้เราอะไม่ต้องไปหักล้าง แต่ให้เราเนี่ยนะถือกฎของเราอะก็ถือกฎของเขาเอามาวางร่วมกัน แล้วคุยกันตั้งแต่ต้นก่อนที่จะขัดแย้งกันเลยว่า เราสองคนก็มีกฎที่ หรือมีหลักการมีแนวคิดที่มันแตกต่างไปนะอันไหนที่มันใช้ร่วมกันได้ กฎไหนที่เรารู้สึกว่า มันชอบที่จะทำตามกฎนี้เหมือนกันคือพูดง่ายๆเป็นกฎที่ตั้งร่วมกันจากที่กฎของใครของมันใช่ไหมเอากฎนั้นมาร่าง เหมือนร่างกฎหมายแต่เป็นกฎหมายส่วนตัวที่ใช้ระหว่างกัน ถ้าทำอย่างนี้นะ พฤหัสทั้งคู่เลย ก็จะเกิดสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ขึ้น2อย่างอย่างแรกก็คือ มีกฎที่ตั้งร่วมกัน ต้องด้วยความเต็มใจ2คือ จะไม่ละเมิดกันอะไรกันเพราะว่าพฤหัสบดีจะมีลักษณะพิเศษคือ เคารพกฎ นะเคารพกฎที่มีด้วยกันดังนั้นเนี่ยจะใช้การเสริมดวงโดยการ ใช้การผูกดวงแบบยันมหาเศรษฐีคู่กันแบบนี้ก็จะทำให้เสริมทั้งความรักความสัมพันธ์ทั้งการเงินอาจารย์จะเอาชื่อสกุลมาลงเอาไว้แล้วใส่กรอบทองนี้ให้เลยนะหรือบางคนบอกอาจารย์เน้นเรื่องของการเงินด้วยได้ไหมก็ใช้กำไรสมบัติจักรพรรดิคู่แบบนี้ก็ได้ อ่ะเมื่อกี้อาจารย์เห็นแวบๆมีเสากับพฤหัสด้วยใช่ไหมอยู่ป่ะเสากับพฤหัส เมื่อกี้ พูดถึงพฤหัสไปพฤหัสเขามีกฎ มีหลักของตัวเองถูกต้องนะ ส่วนเสาเนี่ย เขาอะ ก็มีความเป็นตัวของตัวเองอะแต่เสาอะเขาจะไม่ค่อย เปิดเผยความรู้สึกของตัวเอง เสาร์ก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงตัวเอง เสาร์จะมีความรู้สึกว่า เวลาจะทำอะไรอ่ะ ก็อยากจะทำเหมือนเดิมๆนั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นว่า พระฤหัสบดี มีความคาดหวังที่จะมีหลักคิด1 2 3แบบนี้ส่วนเสาร์ก็มีความคาดหวังว่ามันจะต้อง เป็นในแบบที่เขาเป็นอยู่ไม่อยากเปลี่ยนตัวเอง มันก็จะดูแบบฝืนๆกันดังนั้น วิธีการเสาร์กับพฤหัสบดีนะ เจอครึ่งทางคงไม่ได้แต่ตกลงบางเรื่องได้เช่น เสาร์บอกว่า เสาร์ไม่ค่อยชอบที่จะ ออกไปเที่ยวอะไรมากมาย อยากทำงานอยากอยู่เฉยๆส่วนพฤหัสบดีบอกว่ามันมีบางครั้งที่มันจำเป็นต้องออก ก็ต้องไปด้วยความเต็มใจนะ มันก็อ่ะได้ถ้าอย่างนั้น1 เดือน1 ครั้ง1 เดือน2 ครั้งก็ว่าไปถ้าอย่างเงี้ยมันก็พอจะตกลงกันได้ ส่วนการใช้ยันมหาเศรษฐีเอาชื่อสกุลให้อาจารย์ลงแบบนี้ มันก็ช่วยได้เยอะ ช่วยให้ความรักความสามัคคีดี ช่วยให้ความรักความสามัคคีดี ที่สำคัญก็คือเวลาที่จะทำมาหากินเงี้ยการเงินการทองมันก็ราบรื่น ไปต่อด้วยกันได้ อ่ะ เราจะต้องพิมพ์มาถ้าวันเกิดของตัวเรานะแล้วคนรักด้วยว่าเกิดวันอะไรกันบ้าง เกิดวันอะไรกันบ้าง จันทร์กับพฤหัสบดี แฟนๆพฤหัสบดีมาเยอะเนาะ อย่างพฤหัสบดีบอกไปแล้วว่าเขามีหลักของเขาเองทีนี้จันทร์เนี่ย จันทร์ไม่ค่อยมีหลักหรอกเราพูดตามตรง <laughs> จันทร์เนี่ยจะใช้ความ อ่อนไหวของอารมณ์เป็นตัวตั้งนะถ้าจันทร์รู้สึกยังไงจันทร์ก็จะคิดพูดทำแบบนั้น ดังนั้น ให้จันทร์เนี่ย พยายาม เข้าหาพระฤหัสบดีแล้วก็พูดกับเขาในทำนองที่ เหมือนกับอวยเขาหน่อยว่าให้เขาอะเป็นคนที่ บอกกติกา หรือวางหลักไว้ซิว่า อยากจะได้แบบไหน อยากจะตกลงกันยังไงคือไม่ใช่ว่าจะตามใจเขาอย่างเดียวแต่ว่าเหมือนกับให้เขาเป็นคนเริ่มที่จะ วางกรอบกติกามารยาทเพราะเขาชอบอยู่แล้วเขากับพระราชบดีเนี่ยนึกถึงครูฝ่ายปกครองอ่ะ ชอบตั้งกฎนั้นแต่เรามีหน้าที่ที่จะต้องตกลงกฎกับเขาไง บอกเขาเลยบอกว่าเราอ่ะ อยากรู้ว่าเขาอ่ะ คิดว่าเรื่องนี้ควรจะ มีกฎยังไง พอบอกเขาเขาก็จะเสนอกฎให้เราแบบนี้จันทร์กับพฤหัสบดีก็อยู่กันได้ไม่งั้นงอนกัน งอนแบบเป็นคู่ที่งอนกันบ่อยมากเพราะว่าอยู่ด้วยกันเรารู้สึกว่า ชอบได้อะไรแบบครึ่งๆอ่ะไม่ค่อยจะได้อะไรแบบ สิ่งที่ต้องการจริงๆไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าการเสริมดวงในการใช้ยันมหาเศรษฐีคู่แบบนี้จะดีมาก แต่ว่าถ้าใครที่เน้นเรื่องเงินนะให้แจ้งอาจารย์บอกขอกำไรสมบัติจักรพรรดิคู่แบบนี้ทั้งเงินทั้งทองคู่มี2วงนะ แบบนี้คือเน้นเรื่องของเงินทองไปเลยก็ได้ ส่วนอาทิตย์กับจันทร์มีใช่ไหมอาทิตย์กับจันทร์ อาทิตย์กับจันทร์เนี่ย คนละขั้วเพราะอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่ จะใช้คุณสมบัติของตัวเองในการที่เป็นผู้นำวางอำนาจส่วนจันทร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่ ใช้อารมณ์ของตัวเองซะเยอะ งั้นถ้าเกิดว่า อาทิตย์เขาจะบังคับจันทร์ก็จะมีความรู้สึกเหมือนแบบ งอนง่าย อาทิตย์บางทีเขาก็ไม่ได้ อ่อนโยนเสมอไปนะในขณะที่จันทร์เนี่ยต้องการความอ่อนนุ่มอ่อนโยนอย่างมากใช่ไหม ก็สื่อสารกันบ่อยๆอาจารย์ให้แนะนำเคล็ดลับข้อหนึ่งนะ อาทิตย์เนี่ยรับฟังจันทร์มากขึ้นส่วนจันทร์เนี่ย อย่าเพิ่งเข้าหาวันอาทิตย์หรือว่าเริ่มต้นด้วยความร้อนแรง ค่อยๆดูตอนนี้อาทิตย์เขาอารมณ์ดีอ่ะแล้วค่อยๆพูดกับเขา ขอเขาในสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะ เหมาะสมลงตัวกันทั้งคู่ แล้วเชื่อหรือไม่ว่า เราจะเป็นคนที่อาทิตย์เนี่ย เขาเข้าใจและเอาใจเราเลยเพราะเขามีลักษณะของความผู้นำสูงเพียงแต่เขาว่าไม่รู้ ว่าเราอ่ะกำลังอยู่ในสถานะที่ ชอบอะไรไม่ชอบอะไร พอเราบอกเขาใช่ไหมแล้วเขารู้ใช่ไหม เขาก็จะทำให้เราได้อย่างดีนั้นหาเวลาคุยตอนที่อาทิตย์เขาใจเย็นนะ คือเวลาที่คนเราไม่รู้ อนาคตของตัวเองก็สามารถที่จะตรวจดวงชะตาส่วนตัวเพื่อวางแผนได้จะวางแผนระยะสั้นๆแค่ปีเดียว หรือวางแผนสัก5 ปี 10 ปีจนแก่จนเฒ่าก็ได้หมดเลยอันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ยากอ้าวแล้วเกิดวันอะไรกันบ้าง เกิดวันอะไรกันบ้างคือเราพิมพ์มานะว่าตัวเราวันอะไร แล้วแฟนเราเกิดวันอะไรพอเรารู้วิธีคิดใช่ไหมพวกเรา เราก็จะได้วางแผนหรือวางตัวถูกพอวางแผนวางตัวถูกนี่นะ มันราบรื่น มันราบรื่นมันไม่ต้องไปคอยเหมือนกับว่าลุ้นว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะ ขัดแย้งกันทะเลาะกันอีกหรือเปล่าทำนองนี้ไง <laughs> แล้วอาจารย์ก็จะคอย บอกพวกเราให้กันแล้วกัน นะ คือเราจะต้องพิมพ์มาว่าทั้งตัวเราเกิดวันอะไรและแฟนเกิดวันอะไรด้วยไม่ใช่เพียงตัวเราเพราะว่า ถ้าเกิดเราสนใจแค่ตัวเราคนเดียวเราอาจจะลองไป ตรวจดวงชะตาส่วนตัวแต่ถ้าเราอยากรู้วิธีบริหารตัวเรากับคนรักให้พิมพ์คู่กันมาอ่ะศุกร์กับอาทิตย์ ศุกร์กับอาทิตย์ดีนะ ศุกร์กับอาทิตย์นี่เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วทำธุรกิจด้วยกันดี ว่าไงว่าตามกัน แล้วที่สำคัญก็คือ ศุกร์กับอาทิตย์เนี่ย สมมติว่าจะ ลงมือ ทำธุรกิจ อาทิตย์เขากล้าลง